มันว่าเจ็บบ่มากกับผู้ใดบ่มากก็อย่าหายเด้อ เด้อสองสามมาแล้วบัดนี้ แม่นเอาบ่มีก็เลยยืมเงิน ธ.ก.ส. 200,000ตัวเจ้าผู้เจ้ายังมีไหนแต่ผู้เจ้าได้ก่อนเด้อ
สู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้ สู้ไหมสู้
คนเสียหายเขาเยอะแยะ
สำนักงานเขาก็3-4 เทื่อมันให้ค่ารถไป100
200 กว่าล้าน
ว่ามันคนเสียสิไปเลยไปแน่
มีอยู่เอาไปได้ก็ได้กองบุญเหรอ
เอาตัวไหนพอเต็ม
ตัวไหนพอเต็มนะต่อได้
ไปบ่ทุกคนนั่นล่ะ
ต่อกัน
คนละไล่ซื้อคนบ่เลยคนบ่ทัน ได้เงินก็เต็ม
ส่งมาแล้ว10 ปีค่ะส่งมา10 ปี แล้วก็ท่านก็ปีนี้จะให้เพิ่มขึ้นอีกท่านก็ไม่สามารถที่จะชำระได้แล้วค่ะเพราะว่า มันสูงขึ้นเยอะเลย เงิน เขามาเรียกร้อง สิทธิ์ตรงนี้ก็คือพ่อหนูเสียชีวิต วันที่ 25 เดือนพฤศจิกา 2564 แล้วทีนี้ ไปที่สาธารณสุข เขาไม่จ่ายตังค่ะเพราะว่าเขาบอกว่า เงินไม่เข้าในระบบในการชำระเบี้ยของปี 64 ซึ่งไปชำระเบี้ยมาแล้วแต่ทีนี้เขาก็อ้างว่า ต้องให้หาใบเสร็จมาค่ะ ซึ่งเราก็มันก็ผ่านมา1 ปีแล้วเนาะใบเสร็จก็หาไม่เจอเขาก็เลยไม่จ่ายสักบาทค่ะ
ตอนนี้เมื่อวันดร.เพิ่นอธิบายว่า900 กว่ารายปี 2564 ตั้งแต่เดือนมกราถึงเดือนพฤศจิกา830 รายเป็นเงิน173 ล้านให้ท่านเอามาจ่ายเราด้วยเราเดือดร้อน
173 ล้าน
ใช่ค่ะ
ยังไม่จ่ายเลยใช่ไหม
ยังไม่จ่ายตั้งแต่ปี 63 ผ่อนจ่ายอีก คุณผ่อนจ่ายทำไมเงินเข้าสมาคมกำไรเป็นร้อยร้อยล้าน คุณผ่อนจ่ายเขาทำไม ชูป้ายน่ะชูทำไมป้าย3 4 5 แสนน่ะเอาไปให้คนงานศพอ่ะรับเงินแต่จริงๆได้50,000
เหมือนกันเลย
พี่น้องชาวศรีสะเกษอย่ายอม
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ยอม
ศรีสะเกษครับเดชอุดมกับ
ไม่ยอม
สู้สู้พี่น้องสู้เด้อ สู้เลย
เขาว่ายังไงบ้างคุยกับใครครับ
คุยกับผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมค่ะท่านผู้ว่าไม่ว่าง เราก็เลยบอกไปว่าให้ด็อกเตอร์ออกมารับผิดชอบ แล้วก็ให้รักษาสิทธิ์ สมาชิกทุกคน ไม่ให้ขาดสิทธิ์เพราะว่าคุณส่งจดหมายเก็บเงินมาโดยไม่ชอบธรรมเขาไม่มีเงินจ่ายให้คุณนักหนาแล้วค่ะเรื่องรวมแล้ว 7,130 บาทปีเนี้ย
แล้วเวลาตายเงินก็ไม่เข้าตรงเป๊ะ 3-4 ปีก็ยังไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะใช่เฮลเฮลเฮล
เดี๋ยวครับแล้วทีนี้สรุปว่ายังไงครับ
สรุปว่า
เรียกร้องครับ
จ่ายเงินมาให้เรารับผิดชอบสมาชิกที่เหลือยุติบทบาท
ไม่ต้องจ่าย
ใช่ค่ะออกมารับผิดชอบ ตึกคุณใหญ่โตคุณขายมารับผิดชอบเขาเลย ไม่ให้คุณหลอกคนต่อไปแล้วค่ะเมื่อกี้โทรไปก็ไม่รับสายเขาบอกติดต่อด็อกเตอร์ไม่ได้เลยด็อกเตอร์หาย ยุติทุกคนยุติค่ะแต่ให้รักษาสิทธิ์ของพวกเราไว้ คุณไม่มีสิทธิ์จะมาตัดสิทธิ์สมาชิกเพราะคุณขึ้นเงินโดยไม่ชอบธรรม